เอาละครับผมเรามาอยู่เกม Akane part ที่สองนะครับผมอยู่กับคุณดีเคทครับผม
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับผมดีเคทนายดีเคทเองฮะ
อ่านะ เราจะมาเล่นต่อจากเมื่อวานครับ เอาละฮะเราอยู่กับอากาเมะ เอาละฮะจังหวะนี้ กุญแจห้องเรียน
เอาละฮะ ได้กุญแจห้องมาแล้วครับผม
ไปทางไหนต่อวะเฮ้ย
ไม่รู้ครับ
เอาละฮะเอ้าไอ้นี่มัน
เห็นแค่นี้ใครมันจะไปรู้
อ๋อไอ้นี่มันทางลัดนี่หว่า มีคนเคยบอกผมว่ากดชิปแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นนะผม
อืม ก็ก็เร็วขึ้นจริงๆตามที่เขาบอกกันแหละ
เอาละฮะ กุญแจไขได้พอดีเอาไขได้ก็เข้าไปเดี๋ยว เอาละฮะ
เอาก็ก็เข้าได้
เอาก็เข้าได้ไง เอาเอาละฮะเราจะ
เออเข้าไม่ได้ไม่ใช่กุญแจ
เราจะไปไหนกันต่อครับผม ไม่เห็นมันคลิกหาอะไรได้เลย
ไปอืม
นี่ไงเจอ
นั่นเดีย
เจอประตูแล้วเจอประตูเปิดได้แน่นอน หันแหละ เอาละฮะ เราเราจะ save ก่อนนะครับผมอ่ะ อ่า save
อ่า save เพื่อความเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ระยะธรรม เอา เอา เอา
อ๋อเป็นเสียงเฉยเลย
เอา เอามีเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ้ยโหขาวๆอะตรงมุมขวา
อาคาเนะ
อ้าว
เอาวิ่งหนีครับ
เรียกชื่อกูด้วย
นี่นะ
วิ่งดีครับจังหวะนี้
วิ่งหนีครับจังหวะนี้
ใครมันจะไปอยู่
จังหวะนี้วิ่งหนีครับ
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ
ไม่ดีกว่ากลับไปเช็คกลับไปเช็ค คน
เอ้า
คนอย่างเราต้องกลับไปเช็คครับ
นึกว่าจะเก่ง
ฉันจะไม่กลับไปเข้าไปในห้องนั้นอีกแล้วอ้าว ทำไมไม่เข้าไปอ่ะเอ้ย คนเล่นยังไม่กลัวเลยมึงทำไมกลัวป๊อตนะ โห เปิดไม่ออก What เอา ห้องนี้มันทำอะไรได้วะดีเคท
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็เพิ่งดูพี่ซันครั้งแรกนี่แหละ
เฮ้ย พี่ก็งงของพี่อยู่น้องเดี๋ยวนะ เอาห้องนี้มันเข้าได้แล้วเว้ย
อ๋อเขาได้ตอนไหนวะเนี่ย
กุญแจ กุญแจปริศนา part ที่แล้วเอ้ยมันมีอะไรตกมาด้วย โปรดระวังคุณนายเลเซล
ฮะ เลเชล
เลเชลอะ
เอาไว้ให้ดีเลเชลเอาไว้ที่ดีเธอจำเป็นต้องกินยาไม่เช่นนั้นเธอจะอาละวาดได้ โอ้แสดงว่าเป็นพวกโหดรุนแรงนะเลยต้องกินยาตลอดเวลาระงับเอาไว้ เอายาให้เธอกินสองครั้งต่อวันถ้ามากกว่านี้จะทำให้เธอป่วยได้ถ้าน้อยกว่านี้ไม่เพียงพอที่จะระงับอารมณ์ของเธอได้
คำเตือนยานี้เฉพาะผู้ป่วยเท่านั้น ห้ามผู้อื่นกินเป็นเด็ดขาด
โหระบุระบุคำเตือนด้วย
เฮ้ยจำจะ
สิบสี่สิบสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าเก้า เก้านาฬิกายาช่วยบรรเทาอาการปวดของคุณนายเรเชลลง
อืม
นะ
อืม
ช่วยบรรเทาอาการของเรเชลลงได้พวกเราไม่มียาพอเราต้องการเพิ่ม
ยี่สิบนาฬิกา อืม
ฉันไม่ได้เขียนอะไรมาสองวันแล้ว ตอนนี้สถานการณ์วิกฤตแล้ว พวกเรามียาเหลือแค่สองเม็ดเท่านั้น เอ้ย เม็ดเดียว
เหลือเดียวยาคุณนายเลเซลเถอะดูเธอ
<laughs> ยามันหายไป คุณนายเรเชลเอายาไปซ่อน เธอไม่อยากกินมัน แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่โมคิดเรื่องนี้แล้ว
คืนนี้คุณชายจัดงานปาร์ตี้ซะด้วย ระวังคุณนายเล
เนี่ย
ระวังคุณนายเลเชเออ
เชล เออไม่
ส่วนที่เหลือถูกพันด้วยคราบเลือด เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถูกบังด้วยคราบเลือด
ใบสั่งยาของคุณแม่งั้นเหรอคุณแม่ต้องกินยาฉันไม่รู้มาก่อนเลย
คุณแม
คุณแม่
เธอเอาเอาผีมาเอาเอาทาง
ต้องรีบหนี วิ่ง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 
แม่
เอาดิ
วิ่ง
เล่นเกมอะไรอยู่วะ
วิ่งเอากูจะไปไหนแล้วเอา
มองไม่เห็น
วิ่งดิวิตัน เอะตาย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เอาละฮะ เอาละฮะ
เฮ้ยมันเล่นเกมอาร์
มันบอก
พี จี Maker อยู่ไหม
ใช่ครับ
อัดคลิปอาคาเมะ part part สองอยู่ครับผม
Akane ครับไม่ใช่อาคาเมะ
เอออาครับ
ทำไมมันไม่ขึ้นมาวะมองไม่เห็น
เอาละฮะเราจะกลับมารอบสองกัน
เอาละจังหวะนี้เราต้องวิ่งหนีครับผม
มึงจะ
วิ่งให้วิ่งเร็วที่สุดในโลกอ้าว
โอ้ ย นี่เคเลย
เอ้ย ทำไมครับ
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวเลยนะ วิ่ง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 อ๋ออ๋อสุดชีวิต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 
ไม่ไหวแล้วนะ เอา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 ไม่ฉลาดเอาฉลาดเอาเอาคนตีน
อ๋ออ๋ออ๋อแม่งแม่งตามแม่งตามอ๋ออ๋อ
เอาเอาโจ้
แม่งคือประตูห้องอยู่ทางไหนครับผมบอกหน่อย
เอาล่อเอาล่อเอา
อ้าวมันขึ้นมาแล้ว
เว้ยตามเลย
เอาไปไป
โอ้ยไปแล้วโว้ย
ไป
โอ้ยลุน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 
ไป ไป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 กูจะไปไหน เออประตูไปไปไป
เปิดไม่ได้
เออ เออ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 
อ้าว
หวังว่ามันคงไม่มานะ
บอกว่าคน
ไอสัตว์เอ้ย
สันเน็ตไม่ดีรู้เปล่าคนดีแม่งดูไม่ได้
อืม เอ้ยผมดูได้อยู่นะแต่
เสียใจว่ะซัน
ดูได้พี่ดูได้
ภาพมันแหลก
เอาละฮะเราก็ save อีก
เนี่ยโอ้โหภาพที่แม่งไม่ไปเลยไม่ใช่ไม่แหลกนะไม่ไม่ไปเลยโคตรโหด
เฮ้ยมันไม่ไปเป็นบางช่วงครับ
นั่นไงชิบหายกูไปอัดเฟซทำไมเนี่ย
ไม่ผมนี่เลย เน็ตแม่งโคตรกากยายบ้านอะไรเล่นเน็ตดีๆมา
ไอพี่ไอ้นี่ยังอยู่อยู่โอ้โห
ไปดูที่บ้านแล้วแม่งเน็ตดี
โอ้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 
เอาละฮะห้องนี้ก็เข้าได้
คนนี้คือใครครับ
ห้องนี้กลิ่นเหม็นจังทำไมกันเนี่ยเอาละฮะทำไมมันเหม็นครับ
ผมรู้ผมไม่รู้จัก ทำไมกินเนี่ย แม่แม่แม่
เอาละฮะเปิดของได้กุญแจห้องเก็บเสื้อผ้าใต้ดิน
ได้รับกุญแจห้องใต้ดิน
เอากูจะไปทำไมใต้ดินวะ
เอา อี ยู
เฮ้ยเฮ้ย
ห้องเหม็นเพราะมีขี้อยู่
รอยเลือด รอยเลือด
คราบเลือด
ครับเลือด
คราบเลือด เฮ้ยมีมีมีศพคนอยู่นั้นหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
โอ้ โอ้โหน่าสนใจรอยเมนหรือเปล่าฮะ
ทำ <laughs> สัตว์ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
เขาเขาต้องเรียกว่าประจำเดือนครับผม
เออต้องเรียกว่าจำเดือนไว้
ประจำเดือนมาไม่ปกติ
เอาละฮะ
ไม่ปกติแบบเลอะที่นอนเลยครับ
เอาละฮะเราก็เข้ามาห้องเก็บของ
เฮ้ย เราต้องอ่านหนังสือ ยาตัวนี้ต้องได้รับการผสมอย่างถูกวิธีมิฉะนั้นอาจเกิดระเบิดขึ้นได้
เยี่ยมยอดค่ะ ห้ามนำส่วนผสมสีแดงไปผสมกับส่วนสีเขียว
ห้ามนำ เป็นอันขาด
และส่วน
แล้วส่วนผสมสีเขียวจะต้องไปผสมกับส่วนสีฟ้า
จำไว้นะมึง ปวดระวังอะไรนะ ถ้ากูผสมผิดมาเนี่ย
ระเบิดตูม ได้รับส่วนผสมแต่ละชนิด
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เผา
เอ้า
เฮ้ยต้องเขียวก่อน
เขียวก่อนได้ไหมเอา
หรือเปล่า ฟ้า
โอ้ย
ตุ้ม
เดี๋ยวดิเอาใหม่ อย่าบอกนะกูต้องไปวิ่งมาราธอนอีกอะ เอาละฮะท่านผู้ชม
ต้องไปวิ่งมาราธอนครับ
เอ้ย
อ้าว
อ้าวยังได้อะ
เฮ้ย save ก่อน save ก่อน save ก่อน
มันมันมันไม่มีให้ save
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
มันมันต้องเป็น save เป็นลูกกล่องอะเห็นไหม
อ๋อมันมี save แต่ตัวใช่ไหม
น้องจำได้ไหมว่าเอาอะไรผสมอะไร
เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำไมเนาะอ่านไหมอ่านไหม
ไม่อ่านนะครับ ส่วนผสมแรก
เอา
เอาแดงก่อนอะ
เอาฟ้าก่อนครับ
แดงเขียวฟ้า
แดงก่อนแดงแล้วก็ฟ้า แล้วก็ตูม
อะไรอยู่อะ
มันต้องแดงฟ้าเขียวก่อนไม่ใช่เหรอครับ
มีถั่วไหม มีถั่วไหม
อ่าแล้วพระรามเราไม่มี
มีถั่วไหม
พระรามช่วยมาจำหลักสูตรหน่อยพระราม หลักสูตรผสมยาพระราม
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมเขารู้วะว่าเราชื่อพระราม
ยาตัวนี้ ห้ามนำส่วนสีแดง
ห้ามนำ ไปผสมกับสีเขียวก่อนโอ้ยพี่พี่สั่นไปผสมสีแดงก่อนอะไรอยู่
ต้องแดงฟ้าเขียวใช่ไหม
เอ้ยต้องเขียวไอ้ต้องเอ้ยส่วนผสมสีเขียวจะต้องไปผสมสีฟ้า
แม่เป็นแม่สีครับ
อืมแล้วก็ค่อยผสมสีแดงมั้ง
ส่วนผสมสีเขียว
ต้องทำการผสมด้วยน้ำ
อ้าว
เขาบอกว่าแดงฟ้าเขียว
แดง
แดงฟ้าเขียวแดง
ฟ้าเขียว
อะไรวะ
เอ้า
ทางนี้เขาเคยเล่น
ตูม
Game over
เคยเล่นแล้ว game over ใช่ไหม
Fatality Fatality
เดี๋ยวดิ
Fatality อันนั้นมันตายเลยไหมอะ
อ๋อเหรอ
เนื้อหลุดเนื้องอกเลยไหมอะ
ต้องอะไรก็ เอาใหม่ขออนุญาตเอาใหม่นะ เอา
อย่าลืม
ต้องต้องอ่านก่อนเขาบอกต้องอ่านก่อนนะ
เขาบอกช้าไป
ยาตัวนี้ห้ามนำผสมสีแดงสิบ
แดงฟ้าเขียว แดงห้ามผสมกับเขียว เอ้า
ทำไมวะ
นะกูหลงไปรีบกดไปทำไมวะกู
มาตาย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 
อ่ะอ่ะยอมตายอ่ะ เอาละฮะเราตายชีวิตที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย อืม
ตายชีวิตมันควรจะหาไม่แล้วล่ะครับ
จบดิพี่
จะจบไหมเนี่ย
ต้องจบดิพี่
แสดงว่าต้องเอาสีแดงไปผสมกับสีฟ้าแล้วก็ผสมสีเขียวโอเคครับผม
เสียงเดี๋ยววัดเสียงใครชิ
น่าจะกลายเป็นโกโก้คัน
โอ้ my god
เฮ้ยมันเสียงเสียงอะไรวะ
คุ้นๆว่ะครับ
เอาละฮะรู้แล้วฮะ
เอาละฮะ
ผมว่านะ
ผมรู้แล้วฮะ
ผมว่า คุ้นๆมากเลยอะเสียงเนี้ย
แม่งคุ้นอะ
อ
เขาคือ
แม่งคุ้นมาก
๋อคนนี้นี่เองมิ
น้องน้องน้อง
แม่งคุ้น
วไง
น้องมิ
มาก
จำได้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 
วจิเราเนี่ย
มันเหมือน
อันดับแรก
จำได้
จะเคยได้ยินที่ไหน
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
สีแดงครับสีแดงครับ
อาแดงอะ ไอ้อะ
แล้วฟ้าฟ้า
แดงฟ้าเอาเขียว
แล้วก็เขียว
เอ้า
แล้วผมไปฟังเพลงต่อ
ตูม กับแดงอะไรเงี้ย ต้องเอาแดงก่อนฟ้าหรือไม่ก็ฟ้าก่อนแดงแล้วก็ค่อยเขียวตามน่าจะอย่างนั้น
เขาทนไม่ไหวแล้วนะ
เอ่อ ลองเชื่อมิวลองเชื่อมิวหน่อยครับเขาบอกว่าเขียวฟ้าแดงครับ
เอาละฮะ เราจะเชื่อผู้หญิง
ต้องทำไมต้องเชื่อผู้หญิงวะเขาอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงก็ได้นะ
ไม่รู้อะ
แล้วทำไมต้องอ่านตลอด
ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้
อ่านแล้วก็จำไม่ได้อ่านตำหกอะไร
เอาละฮะ ตามที่มิวบอกมา
เขียว
เขียว
เขียวครับฟ้า
ฟ้า
แล้วก็แดงครับ
แล้วก็แดงครับเฮ้ย
ได้รับยา
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ธรรมดาที่ไหนแล้วคุณเธอเรา
ผมแม่งผมแม่งหลักทฤษฎีอยู่ตั้งนาน
เอาละฮะหลังได้ยาเราก็จะเอาไปให้คุณแม่กัน คุณแม่คง
ขอบคุณมากครับ บอกแล้วมิวสวยจ้ะสวยมากสวยมากๆสวยยังฉลาดอีก
เออสวยมากจ้ะ ได้ยาแล้วไปทำอะไรวะ
ให้ยาแล้วก็แดกเองเลย
แดกเองเลยอะไม่ใช่นะ
มันต้องเอาไปให้คุณนายหรือเปล่า
คุณคุณนายก็แม่มันไม่ใช่คุณนาย
คุณนายกำลังวิ่งไล่ตามเราเป็นแบบความมืดอะคันนี้ห้องนี้กินเหม็นจังทำไมกันนะ
ห้องนี้มีกลิ่นเหม็นกลิ่น
เฮ้ยอะไรได้รับกุญแจ
หรือว่าเอายามาดับกลิ่นมาน้อง
ดิน ก็ กินกินเหล้า
สงสัยตุ๊กตาหมีตัวนี้ว่ะ
เก็บผีสิจ๊ะ เฮ้ยมีตอนนี้ทำไม
เพราะมันมีเลือดวะ เออ
เฮ้ย
ช่างแม่ง
ลองลองมันอาจจะมีจุดสนใจหน่อยก็ได้ มิวเป็นไรกลัวผีอะ
ถอยหลังกลับไปไม่ได้แล้ว
ยังช่วยยังช่วยใครปริศนาอยู่เลยเมื่อกี้
เออ กุญแจเปิดได้พอดีน้องเอ้ย จังหวะนี้พื้นที่กว้างๆแบบนี้
เปิดไม่ได้พอดี
เอาจะซ่อนกุญแจไว้นี้ทำไม ฉันซ่อนกุญแจไว้ในถังที่แตกต่างจากพวก แล้วมันจะไปซ่อนไว้ทำไม
ต่างต่างจากพวกแตกต่างจากพวกพี่เคยไปทางไหนแล้วมั่งที่มันแตกต่างจากพวก
นี่ไงไอ้นี่ไหม แตกต่างเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยไม่ใช่หรอก
ไอ้นี่ไหม อันไหนวะจะ
โอ้ยมัน
มันก็เหมือนเหมือนกันนะ
น่าจะซ่อนด้านหลังอะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาให้หมดดิเอาให้หมด
ใครยืนตรงนั้นวะ
เฮ้ย นั่นไงกูพลาดแล้ว
มันเล่นกูแล้ว
คือคือมันเล่นแล้วอ่ะพี่
เอาละฮะ
พี่ พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆนะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
โอ้ยอย่าตกใจ
นี่ไง ประตูล็อก
ประตูล็อก
แล้วอันไหนมันแตกต่างจากเพื่อนวะ
เออ ประตูประตูประตูเป็นพวกล็อกหรือเปล่า
เดี๋ยวดิ
นั่นล็อก
หาหาทีละอันเลยก็ได้อะ
มีใครเล่นอ่ะ
เอาละฮะ เราจะมาเซฟก่อนเพื่อความปลอดภัย
ผมนึกว่าใครเล่นนะโอ้โหสุดยอดเลยน่ากลัว
มันบอกว่า
ตื่นเต้นตามเลยนะ
ฉันจะซ่อนประตูไว้ถังที่แตกต่างจากเพื่อน
ฉันจะซ่อนกุญแจกุญแจครับกุญแจครับ
เออคุณ เฮ้ยสาวอย่างงี้
เฮ้ยเฮ้ยตาม โหตืดตึม
ไอ้ซาวอย่างงี้มัน ลางไม่ดีเลยชิบหาย
มันมาแน่ๆลางไม่ดีอีกแล้ว เฮ้ยน่ากลัว
เอาละฮะ มิวจิก็ออกไปจากห้องทอล์กเราแล้วนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
เราก็ต้องมาไล่กันอยู่สองคน ทำไม
ทำไมเรียกไม่ปอกครับ
เฮ้ยเจอ
ผมยังลุ้นเลยเฮ้ยได้กุญแจสุดท้าย
ได้รับกุญแจสุดท้าย
แม่งกูว่าเล่นแน่เลยถ้ารับกุญแจเนี่ย
มันแตกต่างจากเพื่อนตรงไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ผมว่ารีบวิ่งไปที่ประตูลับนั่นเถอะ
เออวะ
ไปเถอะเร็ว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 
กุญแจใส่ได้พอดีเอาละฮะจังหวะนี้ Hello what are you doing Yeah มีรูป มีรูปฉันกับพ่อ เฮ้ย
มีมาแล้วเหรอ
คุณแม่ คุณแม่
คุณแม่
มึงควรเปิดไฟนานแล้วคุณแม่
คุณแม่มาจากไหนน่ะ
คุณแม่คุณ
คุณแม่เลี้ยงวันเกิดหนูเหรอ เลี้ยงวันเกิดเชีย
ไม่ไม่ต้องบอกว่า
แม่
คุณแม่มึงควรเปิดไฟนานแล้วคุณแม่
คุณแม่ควรเปิดไฟจากบ้านตั้งนานแล้วโอ้ย
ว่าไงจ๊ะคำนี้
ผีได้เลยเหรอ
คุณแม่เป็นไรหรือเปล่าคะ คันนี้
อ้าว
แม่นะ
คุณนายเลเชล
ฆ่าทุกคนไปแล้ว
แม่นะ ฆ่าทุกคนไปแล้ว
What
เดี๋ยวผมขออ่านดีกว่า เอ๊ะแล้วทำไมมันไม่ไปวะ
เออ อ้าวเขาบอกเลยนะ
โอ้โห
หนึ่งนะครับผม ทำไมซาวแล้วทำไมมันต้องหยุดคำว่าฆ่าทุกคนไปแล้วด้วยนะ
นั่นดิ
เอาละฮะ
หรือว่า มาสกะ
งอ นะครับทุกคนอาจจะเห็น ทุกคนที่ดูคลิปนี้อาจจะเห็นมีสิ่งรบกวนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ
โอ้ยเสียงรบกวนก็คือเสียงผมนะ
เอาละฮะ จังหวะนี้คุณแม่
เสียงตึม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 มาเต็มนะจังหวะนี้
คุณแม่คุณแม่จะฆ่ากูไหมว่าไงนะ
ว่าไงนะคะ
อยากรู้หรือเปล่าทำไม
อยากรู้หรือเปล่าว่าทำไม
คุณแม่น่ะ
แม่คะคุณพ่อของลูกน่ะ คุณพ่อของลูกน่ะเขานอกใจแม่ อ้าว
แม่งเมียคน
ย้อนกลับไปด้วย ผมอยากกับละครไทยตอนที่แม่รู้แม่ก็ป่วยเพราะความแค้นใจ แม่ต้องคอยกินยาเพื่อระงับอารมณ์ของตัวเองไว้ตลอดเวลา แต่มันยังไม่พอความโกรธของแม่มันมีมากเกิน กว่าที่ตัวยานี้จะระงับไว้ได้หมด เป็นเดอะฮักเหรอวะ
แล้วคุณแม่แม่งไม่เจอผีวะ
แม่จึงฆ่าทุกคนซะในตอนที่ลูกกำลังนอนหลับไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอยู่ คุณพ่อของลูกกับนางหนูนั่นก็อยู่ในห้องลับที่ลูกเห็นนั่นแหละ ฮะ แม่เริ่มด้วยการฆ่านางชูนั่นแต่พ่อของลูกหนีไปได้
เริ่มดราม่าใช่ไหม
โอ้โหเริ่มดราม่าแล้วจังหวะนี้ เขารู้ว่าแม่นอกใจเอ้ยแม่จะไปฆ่าลูกด้วยเขาจึงเข้าไปในห้องล็อกประตูจากข้างใน แล้วล็อกประตูจากข้างในซะ เขากระโดดออกทางหน้าต่างแล้วกลับเข้ามาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของแม่
สรุปว่ามันฆ่าลูกตัวเองเนี่ยว่ะ
เออ แม่ไล่ต้อนเขาจนจมที่หัว ที่ห้องของนางชูนั่น
ถูกฆ่าเว้ย
หลังจากจัดการแล้ว เอ้ยหลังจากจัดการเขาแล้วแม่ก็ฆ่าคนอื่นๆในงานทั้งหมด
โหแม่งโฉดไปไหน
เอาหีบทุบหัวมันดิ
ครอบปาร์ตี้
ไปหยิบหีบมาทุบหัวมันเลย
มึงดูในห้องนี้
แล้วก็เอา
พลามเอ้
ก็ก็เอาศพทั้งสองไปทิ้งไว้ในห้องที่มีแต่เลือดเต็มไปหมด
ย
ที่ที่ห้องลูกเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ไง แม่ไม่อยากให้ตำรวจรู้ว่าเป็นศพของใครก็เลย ลอกหนังของเขาทั้งคู่ทิ้งไปซะ
มึงจะโหดไปไหนวะเนี่ย
ปึ๊ด เพราะงั้นลูกจึงเห็นแต่โครงกระดูกยังไงล่ะ ที่มันซ่อนไปใต้ผ้าห่มตรงนั้นหรือเปล่า
ในในตุ๊กตาหมีหรือเปล่า
แต่แม่ก็ซ่อนเนื้อ ที่ลอกออกมาไว้ในตุ๊กตาหมีเพื่อไม่ให้ใคร
นั่นไง
โอ้โห ว่าแล้วทำไมมีรอยเลือดพี่ซันเก่งมากครับ
เอาแล้วชิบหายแล้ว โอ้
จริงด้วย
นั่นไง
โห
ที่พี่ซันเห็นเป็นรอยเลือด
ชัดเจน
หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแม่ก็เผลอทำแก้วตก นั่นเลยทำให้ลูกตื่นใช่ไหม
ไม่ใช่มั้ง
แม่เข้าไปในห้องเพื่อจะฆ่าลูกแต่กลับไม่เจอลูกนอนอยู่ อ้าวไอ้สัตว์มึงเป็นแม่ปะเนี่ย
โหมึงจะฆ่าลูกอ่ะ
แม่จริง
อ๋อแปลว่าไอ้วิญญาณตั้งแต่ part แรกมันแม่
เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงก่อน เดี๋ยวก่อน
แล้วพอแม่เจอลูกในห้องเก็บเสื้อผ้าแม่ก็คิดจะจับลูก
สรุปวิญญาณที่ไล่เราเป็นแม่
แต่ลูกดัน แต่ลูกดันเห็นแม่แล้ววิ่งหนีได้แต่ก่อน แต่ที่ในที่ไล่หนูน่ะมันเป็นปีศาจนะ แม่ก็แค่สวมชุดปีศาจเพื่อ เพื่อไม่ให้พวกที่ถูก ฆ่ารู้ว่าเป็นแม่เท่านั้นเองฮะ
อ้าวได้เวลา พี วีพี
สรุปมึง
ครับ
โอ้ย
พี วีพี แล้วครับผม
เอาถ้าพวกมันถ้าคนเกิดหนีไปได้แม่คงไม่รอดแน่ๆแม่นี่แหละที่เป็นคนไล่ฆ่าลูก
มา พี วี พี กันเลยเร็ว
แต่แต่
เอ้า
เอาละเดี๋ยวเวลาตายแล้ว
เดี๋ยวทุกคนผม
พี วี พี
หักหักนิ้วแป๊บฟังเสียงนะครับ
พี วี พี
ไฟ
เอาละฮะ
ติด
หัก
ติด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 
เอาละครับจังหวะ
ตืด
เอาเลย
นี้
ตึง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 
สู้กันเลยครับผม
ไม
ตึงตึง
สู้กันเลยสู้กันเลยสู้
่
ไม
กันเลยสู้กันเลย่สู้กันเลย
ปาไปปุ้ง
แล้วมันโยนอะไรไปวะ
มันก็เจ็บอยู่หรอก
เออ
เอาละฮะ
กระโดดเข้าไปหาเลยจับเฮดล็อกเออตายห่าแล้วมึง
เฮ้ยเจ้า คุณนายเดเชลอุ๊
ลูกทำอะไรลงไป
ลูกทำอะไรลงไป อ่ะอ่ะคันนี้ ทรมานเหลือเกิน
เขาบอกว่าถ้าเข้ามากูเตะจริงใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวสารเสกกว่าวะเนี่ย
เออนั่นดิเอ้ยเป็น
ข้าวสาร
ว่าง
พี่ปะวะ
เอาข้าวสารสเตโม
เมื่อกี้เม็ดเหลืองๆ คุณแม่ฆ่าคนอื่นไปมากแล้วให้มันจบลงตรงนี้เถอะ
เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงด้วยจ้ะ
อุ้ยรอ
อย่าตอนนั้นอ่ะมันมียาพิษอยู่
ฮ่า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 
ฉันหนีออกมาได้แล้วพอบ้านบ้านทั้งหมดนั้นด้วยไม้ขีดที่เหลืออยู่ มันก็ไม่ได้เลวร้ายไปสักทีเดียวอย่างน้อยฉันก็เคยมีความสุข ที่พวกเขาเก็บฉันมาเลี้ยงดี โหเขาดราม่ามากอ่ะอ่านแล้วขนลุกเลยฉันคงต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
มันคงต้องเริ่มขึ้นใหม่ จริงๆนะ น่าเอาไปทำเกมนะเนี่ย
ค้นหาครอบครัวที่ดีกว่าและชีวิตที่ดีกว่า
แบบ น่าจะเอาไปทำเป็นหนัง
ใช่ไหม
story ดีมาก story ดีมาก
เอ้า
จบบริบูรณ์
ฮะ
สุดยอด
โปรดรอจนกว่าเครดิตจะจบ เพื่อเข้าสู่ห้องโบนัส
ตบมือครับตบมือ
ปรบมือครับ
เฮ้ยผมว่า
ขอบคุณ
เล่นจบแล้วครับ
มันต้อง มันต้องมีอะไรโผล่มาแน่ๆเลยเชื่อป่ะ
อืมสร้างโดย Extreme Development กราฟิก
อ่าขอบคุณคนที่สร้างนะครับผม
สุดยอดครับสุดยอด
โดย First Seed Material
ว่าเนื้อ
ดนตรีประกอบ
เนื้อหาแม่งดีมากอ่ะดีกว่าเกมบาง
Royal
โอ้
เกมอีก
Tree Free Music
มันดีกว่าหนังบางเรื่องอ่ะ
and Don't Complain with Me Unseen Horror Hitman
จริงๆยอด เขาบอกว่าฉี่ราดแล้วครับ
Pepsi
เจอ the
ไปขี้สิ
Gary Chang Enter the Red
less road
ไปขี้
Zone
แป๊บซี่ดีที่สุด
คลิปโดย Cast ยันฟียันไฟ เซมฮอฟฟิต
แปลไทยโดย
แอดมานอนแปลไทยโดย ก็อดเดียเลกาอะ ก็อด เดียกา
I am your
ขอบคุณที่เล่นจบโอ้ขอบคุณที่ให้กู
ขอบคุณที่เล่นนะ
โอ
จบ
ไม่เป็นไร
้ของครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันจะมีอะไรปะวะ
เอาไหมครับ
เข้าสู่ห้องโบนัส
เอาไหม
เข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยปรบปรบมือปรบมืออ๋อ
จัดไฟครับลงมาเพื่อเล่นครับ
เก่งจริงครับพี่สัน
เอาละฮะ
โอ้
เอาเอา ไหน
What the fuck is that
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
คุณคุณแม่อันนี้คุณพ่อนี่เรา นี่อันนี้ชูคุณแม่
อันนี้ชูคุณแม่
คืออะไรวะ
อันนี้คุณพ่ออยู่ไหน
ไม่เข้าใจอ่ะ
นี่นี่อันอันนี้คุณพ่อ
คืออะไร
คุณพ่อที่ใส่แว่นใช่ไหมอ๋อโอเค
เป็นหมอเป็นหมอใช่ไหม
เอาตอนเด็กอยู่ไหน
เอา
อยู่นู่นไง
จอร์จงานอดิเรกเล่นชู้ชอบ Akane
ชอบ Akane ชอบลูกตัวเองเหรอ
ไม่ชอบ
ไม่ไม่ชอบเมีย
ใครเขียนตะคริปต์วะ
ข้อมูลเสริมบุรุษผู้มีเมียเป็นฆาตกรเสียสละตัวเองเพื่อช่วยลูกสาว
อุ้ยหล่อเว้ยหล่อเว้ย
เย็ดเค
รอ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 ตรงเสียสละตัวเองนี่แหละ
ดูแม่ดิ
แม่ง ชื่อเรเชลงานอดิเรกฆ่าคนชอบฆ่าคน
ฆ่าคนชอบฆ่าคน แล้วสิ่งที่มันชอบยา
ไม่ชอบยา
ยาบ้า
ข้อมูลเสริมหญิงสาวผู้เป็นฆาตกรต้องการจะฆ่า Akane ซึ่งเป็นลูกสาวบุญธรรมของตัวเอง
อ๋อ สาวบุญธรรม
โอเค
โอ้อีอี
เขาเป็นเกย์คนเนี้ย
และและวิญญาณเนี่ยแหละ
เขาเป็นเกย์ครับ ชื่อเรเชลในชุดปีศาจงานอดิเรกฆ่าคนชอบฆ่าคน
แม่งก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ
อืมไม่ชอบยา ข้อมูลเสริม
โอ้แม่งอันเก่าอะ
ช่างมันเถอะ
นั่นเนี่ย
ชื่อไม่ทราบงานอดิเรกไม่ทราบชอบไม่ทราบกูว่าข้อมูลเสริมแม่งไม่ก็ไม่ทราบนะ
เอ้า แล้วมึงจะเอามาทำไมเนี่ย
นั่นไง
แล้วมึงจะเอามาตั้งทำไมไม่เข้าใจ
ข้อมูลเสริมหญิงสาวผู้เป็นชู้กับจอร์จ
กูว่าเมียมันอะสวยสุดแล้วโอ้โหจริง
เธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้ ทุกคนถูกฆ่าตาย เออแม่มันสวยนะแต่เป็นฆาตกรไปหน่อย
เอานอนต่อไป
ชื่อตัวประกอบผู้น่ารักงานอดิเรกทำตัวน่ารัก
ทำตัวน่ารักทำตัวน่ารัก
ชอบทำตัวน่ารัก ชอบถูกย้ายแปลไม่เข้าใจครับ
ถูกย้าย
What
อ๋อเขาแปลมานี่เองข้อมูลเสริมหนุ่มหล่อผู้ปรากฏตัวในเกมเพียงครั้งเดียวเขาช่างหล่อเหลาเสียเหลือเกินคนสร้างเกมเขาชมเองนะครับผมไม่เกี่ยว
หนุ่มสุดหล่อปรากฏตัว ทั้งหล่อเราเสร็จเหลือเกิน คนสร้างเกมมาชมเองนะครับ คนคนสร้างเกมเขาเป็นเกย์
เอาละฮะแล้วเราจะมาดูตัวเด็ดของเรา
ตัวเด็กของเราคือเราเอง ชื่ออาคเนะงานอดิเรกสะสมตุ๊กตาหมีชอบตุ๊กตาหมี
Akane
แม่งยัดเนื้อไว้
ไม่ชอบบล็อกโคลี
ขี้บล็อกขี้
ข้อมูลข้อมูลเสริมสาวน้อยผู้สูญเสียครอบครัวของเธอไปเธอค้นพบความจริงว่าแม่ของเธอคือฆาตกร คือว่านทันไปได้ยังไงวะ
I am your killer
ไอ้พวกนี้โชว์อะไรเนี่ย
ผู้ชายคนหนึ่งนี่รู้หรือเปล่าว่าเกมนี้น่ะใช้เวลาสร้าง และแปลแค่หนึ่งวันเองนะ
กูเล่นทั้งสองวัน
จะขี้โม้ทำไมเนี่ย
เลยกูเล่นกี่วันวะเนี่ย
อันเนี้ยมันน่าจะสร้างจาก อาร์ พี จี Maker นะผมเคยเห็นอยู่
ผู้ชายคนหนึ่ง อ๋อ
ไม่ต้องอ่านแล้ว
กำลังจะอ่านเลย
ไม่ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว แล้ว
โอ้
อ่ะ
ห้องโบนัสมันจะให้เราทำอะไรวะ
มันมีอะไรอีกวะ
กำลังจะแปลเลยเนี่ยลองออกจากห้องดิปะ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 
ก็ ก็คงจะแบบว่าให้เรานั่ง
กลับสู่หน้าจอเกมใช่ใช่ใช่
คุย ก็คง ให้เรามาหาแค่ตัวนี้ตรงนี้มั้ง
เราต้องรู้เรารู้ข้อมูลของคนทุกคนน่ะ
เอาละฮะ part ที่สองเราก็
อ่า
จบไปแล้วฮะผม เดี๋ยวปิดเกมละอ่า ต้องทำอะไรสักอย่างกับการปิดเกมอย่างสวยงามกด enter ดึง